สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็มายืนอยู่ภายในโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า ด้านหน้าก็เป็นช่องทางขึ้นลงของรถไฟฟ้าสายสีม่วง สถานีโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า ที่เขามาสร้างอยู่ด้านหน้าของโรงพยาบาล แล้วก็จะมีทางเดินนะครับ เป็นแบบใต้ดินเชื่อมเข้าไปในโรงพยาบาลเลย ผมจะพามาดูความคืบหน้าของสถานีโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าที่มีชื่อเดิมว่าสถานีสำเหร่ โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราษฎร์บูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก ในสัญญาที่ 4 ก็เป็นช่วงสะพานพุทธไปถึงดาวคะนอง โดยบริษัท Unique Engineering and Construction จำกัด ผู้รับจ้างงานออกแบบแล้วก็ก่อสร้างอุโมงค์ทางวิ่งและสถานีใต้ดิน ก็มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องปิดเบี่ยงการจราจรบนถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินฝั่งขาออกบริเวณบริษัทซุปเปอร์พีเฮาส์จำกัด ถึงซอยสมเด็จพระเจ้าตากสิน 23 เพื่อดำเนินงานก่อสร้างกำแพงกันดินสถานีโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า ระหว่างวันที่ 7 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2566 โดยทำการปิดเบี่ยงตลอด 24 ชั่วโมง โดยผู้ใช้เส้นทางฝั่งขาออกและฝั่งขาเข้า สามารถสัญจรได้ฝั่งละ 2 ช่องจราจร ความคืบหน้าล่าสุดนะครับ ขณะนี้ก็รื้อตึกแถวบริเวณแถวตลาดสำเหร่ปากซอยตากสิน 19 ไปแล้ว แล้วก็มีการรื้อทุบรั้วเป็นบางช่วง ด้านหน้าโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า สำหรับความคืบหน้าในสัญญาที่ 4 นะครับ ช่วงสะพานพุทธถึงดาวคะนอง เดือนตุลาคม 2566 งานโยธาก็ทำได้ 10.14% สถานีโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าก็เป็นสถานีรูปแบบสถานีใต้ดินนะครับ ตำแหน่งสถานีก็อยู่บริเวณซอยสมเด็จ พระเจ้าตากสินซอย 19 รูปแบบก็จะเป็นชานชาลาแบบเกาะกลาง มีทางขึ้นลงทั้งหมด 4 จุด ทางขึ้นลงที่ 1 อยู่ตรงบริเวณซอยสมเด็จพระเจ้าตากสิน 19 ใกล้ตลาดสำเหร่ก็จะมีบันไดธรรมดาแล้วก็บันไดเลื่อน ทางขึ้นลงที่ 2 ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า มีบันไดธรรมดา บันไดเลื่อน แล้วก็ลิฟต์โดยสาร ทางขึ้นลงที่ 3 บริเวณด้านหน้าโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า มีบันไดธรรมดา บันไดเลื่อน แล้วก็ลิฟต์โดยสาร ทางขึ้นลงที่ 4 ก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามตลาดสำเหร่ก็จะมีบันไดธรรมดาบันไดเลื่อนเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสาร ด้านซ้ายของผมนะครับก็เป็นหน้าโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าก็เป็นช่องทางขึ้นลงที่ 3 ส่วนด้านขวานะครับ ที่มีถังสีส้มๆ ก็เป็นจุด ทางขึ้นลงที่ 2 ก็อยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราษฎร์บูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก ก็เป็นระบบรถไฟฟ้านะครับที่มีโครงสร้างใต้ดินแล้วก็ยกระดับ ดำเนินการโดยบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัด เป็นเส้นทางที่ต่อมาจากสถานีเตาปูนของรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงบางซื่อคลองบางไผ่ ผ่านถนนสายหลักสำคัญนะครับอย่างเช่นถนนสามเสนถนนมหาชัยถนนประชาธิปกถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินถนนสุขสวัสดิ์แล้วก็ไปสิ้นสุดที่บริเวณแถวตลาดครุในจังหวัดสมุทรปราการ ตรงนี้ก็เป็นคลองสำเหร่ วันนี้น้ำดีหน่อยนะครับน้ำมีการระบายบางวันก็น้ำดำมากเลย ด้านที่ผมเดินอยู่นะครับก็เป็นฝั่งขาออกรถจะมุ่งหน้าไปแยกมหาสวรรค์ งานก่อสร้างช่วงนี้นะครับ พื้นที่ที่เขาปิดเบี่ยง ก็จะไปอยู่ทางด้านฝั่งขาเข้า ตอนนี้ผมมายืนอยู่บริเวณปากซอยตากสิน 19 นะครับ ตรงนี้ หน้าปากซอยก็เป็นตลาดสำเหร่นะครับมีการรื้อตึกแถวไปนะ ตรงนี้ก็มีร้านแว่นตาทบเจริญแล้วก็สุดท้ายเลยก็เป็น ร้านยงอันโอสถร้านยงอันโอสถมี2คูหานะครับก็โดนทุบไป1คูหา ตอนนี้เหลือคูหาเดียว เร็วมากเลยครับใช้เวลาประมาณ 2-3 วันนะก็กลายเป็นสภาพแบบนี้ จากตึกสูงๆนะครับ ใช้เวลาน้อยมากเลย เขารื้อเร็วมาก ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ก่อสร้างในช่องทางขึ้นลงที่1นะครับอยู่ในด้านฝั่งขาออก บริเวณซอย ตากสิน 19ผมเดินย้อนเส้นทางนะครับในด้านฝั่งขาออกของถนน รถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับเปิดครบทั้ง2ช่วงก็จะทำให้รถไฟฟ้าสายสีม่วงวิ่งถึง3จังหวัดนะครับ จากนนทบุรีกรุงเทพ แล้วก็จังหวัดสมุทรปราการ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณด้านหน้าของธนาคารกสิกรไทย สาขาสำเหร่ ที่มองไกลๆเป็นรั้วตรงนั้นเป็นช่องทางเข้าออกที่ 4 นะครับ ช่องทางที่ 3 ก็จะอยู่หน้าโรงพยาบาลในด้านฝั่งขาเข้า แล้วก็ช่องทางที่ 4 นะครับ ที่ผมซูมภาพเข้าไป ตรงนี้ก็จะอยู่ด้านฝั่งขาเข้าเหมือนกัน ก็เป็นช่องทางเข้าออกที่ 4 นะครับ มีการรื้อตึกออกไปแล้ว ก็นำความคืบหน้ามาฝากกันนะครับ สถานีโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าล่าสุดนะครับ มีการรื้อรั้วด้านหน้าโรงพยาบาล แล้วก็มีการรื้อตึกแถวนะครับ บริเวณปากซอย 19 เพื่อทำช่องทางขึ้นลงแล้ว ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณท่านที่สนับสนุนช่อง VNP มีเรื่องเล่า ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ